ครับผมชานนท์ให้ฟัง
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง PATIS อีกแล้ว วันนี้อยู่กับช่วง ผมไม่มีคลิปจะลง
เย้
เฮ้ย วันนี้ผมจะมา สร้างบ้านนะครับ แข่งสร้างบ้านใครสร้างเสร็จก่อน ชนะ ใครบ้านสวย ชนะ ใครบ้านไม่สวยโดนทำโทษ เย้
ครับผมก็จะมาเป็นกรรมการตัดสินสองวันนี้นะครับ ซึ่งผมจะมาอธิบายกฎนะครับ กฎข้อแรกก็คือห้ามดูแบบครับ แต่สามารถใส่อะไรก็ได้ ส่วน บ้านนั้นจะต้อง เป็นมีหนึ่งชั้นขึ้นไป และข้างในสวยครับ และผมก็จะให้เวลาไม่เกิน2 นาทีครับ
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่ม เริ่มตอนนี้เลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่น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  เอาอีกคนน่ะทำเลย จับเวลาอยู่นะครับ
ผมคิดไม่ออกครับ
บทลงโทษคืออะไรครับกรรมการ
บทลงโทษจะไม่บอกครับ เราเป็นสะใภ้ครับ
อ๋อ ผมรุ้นมากเลย
รุ่นที่แปดนะครับ
เป็นขี้แตก
อ่า
บอกเลยวันนี้หาขี้แตกแน่ครับ อยากรู้ว่าคนแพ้จะเป็นใคร
บ้าน นี่สำหรับบ้านนะครับ ก็เริ่มมีรูปเป็นร่างนะครับ ชานนท์ครับ
ครับ
อันนี้จะสร้างอะไรครับ
สร้างทั้งบ้านครับ
โอเคครับ
ชานนท์สร้างมั่วครับทุกคน
เอ้ย
ชานนท์มันทำอะไรไม่รู้ครับ มันทารุณสัตว์ ทุกคนดูดิ
ชานนท์ ชานนท์อะไรเนี่ย
อุ้ย ผมต้องปรับเวลาก่อนละ อ้าว
เหลืออีก1 นาทีครับ
ว้าว จะทันไหมครับเนี่ย คุณชานนท์ครับ อีก1 นาทีเองนะครับ คุณยังไม่ได้บ้านเลย
มีบ้านได้ไก่แล้วครับ
ได้บ้านไก่
ตอนนี้ผมจะให้ เวลาพิเศษนะครับ
ครับ
จะให้ ผมจะเพิ่มขึ้นมาอีก1 นาทีครับ
เยี่ยม
เฮ้ยคุณชานนท์ครับบ้านคุณนี่สุดยอดมากเลยครับ
ครับอยู่แล้วครับ
เอ้ยอวยว่ะ
ชานนท์บ้านปลอมครับกรรมการ
เฮ้ยชานนท์
ไอ้จานมีคนเลื่อนครับ
เปล่าครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย
นี่ บอกเลยบ้านผมชนะแน่นอน คนชนะมีรางวัลอะไรไหมครับ หรือว่าต้องทำโทษคนแพ้
ทำโทษคนแพ้ครับ
<laughs>
บททำโทษไอ้ยบทลงโทษคืออะไรครับ
เฮ้ยเขาบอกเขาเซอร์ไพรส์
ไม่บอก
อ๋อ
จะไหมครับชานนท์
เข้าใจครับ
ตอนนี้ผมขอขี่หมูก่อนนะครับ
กรรมการไม่เช็คเลยอ่ะ
อ๋อไม่รีบครับ
อ๋อกรรมการไม่รีบเหรอครับ
ใช่ครับ เหลืออีก30 วิครับ
ผมยังไม่ได้หลังคาบ้านเลยครับ
<laughs>
ทำไวๆสิครับชานนท์ นี่
บอกเลยผมชนะแน่นอนทุกคน
มาดูของชานนท์กันดีกว่า ตอนนี้เหลืออีก10 นาทีเอ้ย10 วิครับ
10 นาที
จานมั่วนะครับจาน
10
ผมขอเวลาต่อเลยนะครับ30 วิ
ได้
อีก 1 นาทีได้ไหมครับ
เอา งานผมใจดีครับให้เลย2 นาที
โอ้โห
อุ้ย
เพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับ FC อยากดู
อ๋อ FC อยากดู
FC เลย
FC ที่เป็นไก่
ธนนท์ครับ คุณ
ครับ
ขุดพื้นดินทำไมครับ
ยุ่งทำไมครับ
<laughs> กรรมว่ากรรมการเหรอครับชานนท์
ก็ได้ มายุ่งก็ได้ครับ
<laughs> ว่าชานนท์ว่ากรรมการ ทุกคนเดี๋ยวดิ ชานนท์มันว่ากรรมการ
ฟาวครับฟาว
เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้ามันให้ดูผมจะประจาน
นะครับ
วิกรรมการไปแล้วครับกรรมการ
อะไรนะครับ
กรรมการเป็นอะไรครับเมื่อกี้
ปกติครับ
และใครเอาม้าเข้ามาในบ้านผมเนี่ยกรรมการ
มันเข้ามาเองครับ
กรรมการเสียงเพี้ยน
ใช่ครับ ทีนี้ผมก็จะมา
กรรมการนี่นักร้องไมค์เพิ่มนี่เลยนะครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวไว้ที่4,000 สมัย
อุ้ย กรรมการปลอม
4,000 สมัยนี่คือตกรอบหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
<laughs>
บอกเลยว่าผมร้องเสียงโคตรดีเลยครับ
แต่ร้องให้ฟังหน่อยครับขออย่าติดลิขสิทธิ์
ฝากตัวรับใช้นาย เป่า
ผมเชื่อครับ
<laughs> กรรมการเบียวมากเลยครับ
แน่นอนครับ
จริงครับ
นี่ตอนนี้ก็เหลือเวลา ไม่นับดีกว่า เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมค่อยดูนะครับ
เสร็จแบบเอาแค่ไหนแค่นั้นใช่ไหมครับกรรมกร
จานจะเซอร์ไพรส์ดีครับ
ใช่ครับ ผมเอาตัวอ้ายนี่เป็นผู้บอกกรรมกร
อ๋อ รู้สึกว่ากรรมการจะเบียวขึ้นตลอดเกมเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
แน่นอนครับ เฮ้ย ม้านี่หว่า
กรรมการเขา ชอบเล่นม้าครับ กรรมการหายเอ้า
ขอเช็คหน่อยครับ อุ้ยไก่อุ้ย
กรรมการนะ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  บอกเลย
ครับ
ผมต้องระเบิดบ้านคนแพ้แน่ๆ
ตอนนี้บ้านทั้งสองคนก็มีลูกเป็นร่างแล้วนะครับ
จะหมดเวลายังครับกรรมกร
ยังครับ
เฮ้ย
ผมมีอะไรจะสารภาพครับ
บ้านผมโดน KFC บุกครับ
ทอดเลยครับ
ผมจะเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ ลงมาจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
จานเดียวลงมานะครับ
<laughs> อุ้ยเสียงเด็กร้องจากไหนครับน่ะ
จาก
โฆษณา
ร้องเด็กร้องของวงการครับ
จากบ้านโม่ครับ
จากบ้านชานนท์เหรอครับ
แล้ว
ใช่ครับ
นี่
ผมไปล่าสัตว์ก่อนนะครับ
ใครเอาไก่เข้ามาในบ้านผมเยอะแยะครับเนี่ย
นนแน่เลยครับ
ชานนท์แน่ๆเลย ชานนท์ทำฟาร์มไก่
ผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่มีไก่อยู่ที่บ้านสักตัวเลยครับ
เมื่อตอนเริ่มเกมยังทำไก่อยู่เลยไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว
ไม่จริงครับ
ชานนท์โกหก
อย่างนี้ต้อง ทำโอลิเฟน โอลิเฟน
ผมเสร็จแล้วครับ กรรมกร
ข้างบนคืออะไรครับ
ข้างบนคือดาดฟ้าครับ อ้าวคุณโบ
อีก10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เสร็จแล้วหมดเวลาแล้วครับ ชานนท์ครับหมดเวลาแล้วนะครับ
ชานนท์ครับหมดเวลาแล้วนะครับชานนท์ อ้าว
อ้าวทำไมมีม้าอยู่ในบ้านล่ะครับ
กรรมการเสกครับผมเห็น
อะไร โอ้ยบ้านโคตรเชยเลยครับเอา ข้างนอกบ้านก็ไม่มีอะไรน่าสะดุดตาครับมีแค่ม้าซอมบี้สอง
จานเสกมาทำไมเนี่ย
อ่ะบ้านนี้เอาไปเลย2 เต็ม 10ครับ
เออแล้วใครเอาไก่ไว้บนบ้านผมครับเนี่ย
เฮ้ย
กรรมการแน่ๆเลย
เรามาต่อกันที่บ้านที่สองครับบ้าน PATIS นะครับนี่มีประตูให้ด้วยโอ้ช่างเท่มากนะครับ นี่เปิดไฟโอ้โห นี่มาตรงนี้นะครับนี่มีหนังสือมีเตียงนอนนี่มีหนังสือแล้วก็มีชุดเกราะในตะไรแล้วก็ในกล่องมีอะไรครับ
จิกระ จิกระจิกระจิกระ
ก็มีโต๊ะครับแล้วก็มีโคมไฟ
จิกระ
แล้วก็มีม่าน แล้วก็มาดูดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าโอ้โอ้อันตรายมากครับทำไมไม่เพิ่มรั้วครับเนี่ย
ผมว่ากรรมการเริ่มเบียวอะไรสักอย่างแล้วนะครับ
อ๋อแน่นอนครับ แต่ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะครับ บ้านนี้เอาไปเลย7 เต็ม 10ครับ
ประกาศผู้ชนะยังครับ
ผมจะมาบอกผู้ชนะครับคนชนะก็คือ
ผมเอง
คือ
PATIS ครับผม
เย้ บทลงโทษ ของผู้แพ้คืออะไรครับ
ของผู้แพ้คือชานนท์ครับ
บทลงโทษคืออะไรครับ
บทลงโทษก็คือโดน TNT ระเบิดมากตุ้มตุ้มตุ้มครับ
อ้าว โดนแน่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 
เรียนดีไม่ระเบิดเลยครับ
อ๋อผมไม่รีบครับผมขอเซตกับดักก่อน
อ้าวทำไมบ้านผมระเบิดด้วยครับ
เฮ้ยชานนท์
เอ้ากูผิดอะไรอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเอาบทลงโทษมาก่อนเก่งมาก
อาจารย์ทำบ้านผมไฟไหม้เหรอ
ใช่แล้วครับ
มันไหม้อยู่แล้วครับ
Warden เสก Warden
ดี
นี่เอาซอมบี้เสกมานะครับอ๋อเสกไม่ได้ครับ โอเค นี่คือบทลงโทษผู้แพ้นะครับ นี่ โคตรเละเลย
แล้วกรรมการไม่ทำโทษเหรอครับแล้วคนขายมาที่ไหนครับเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
ตอนนี้
อ้าวบ้านผมหายเลย
ผมก็จะมา เฮ้ย
กรรม
<laughs>
กรรมการเรือนครับ
ระเบิดบ้านPATISด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ โปรดเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ก็
ติดตามคลิปหน้าด้วย